การแข่งขันซีเกมเพิ่งจะเริ่มแต่กัมพูชาขึ้นนำเจ้าเหรียญทองชาติแรกพากันขำทั้งอาเซียนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมีความคิดเห็นของชาวอาเซียนมาฝากทุกท่านนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ากระแสดราม่าของการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ที่เจ้าภาพยังคงมีมาให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะครับการแข่งขันซีเกมเพิ่งจะเริ่มชิงชัยเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมแต่ว่าเจ้าภาพกัมพูชานั้นคว้าไปแล้ว ห้า เหรียญทองโดย สี่ เหรียญทองมาจากกีฬามวยโบกาตอนะครับที่มีปัญหาการใช้ชื่อตั้งแต่ยังไม่เริ่มการแข่งขันและคว้ามาอีก สี่ เหรียญเงินนะครับขึ้นนำเจ้าเหรียญทองชาติแรกข้อมูลเหรียญทองดังกล่าวเป็นข้อมูลเมื่อเช้าวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆในขณะที่เจ้าภาพขึ้นนำเจ้าเหรียญทองชาติอื่นๆในอาเซียนต่างพากันเข้ามาพูดถึงการกระทำที่ได้มาซึ่งเหรียญรางวัลดังกล่าวนะครับบางชนิดกีฬาที่เจ้าภาพคว้าเหรียญทองนั้นก็มีการตัดสินที่ค้านสายตาเป็นที่พูดถึงในย่านอาเซียนถึงการกระทำดังกล่าวของเจ้าภาพมีสื่อหลายสื่อทั้งสื่อยักษ์ใหญ่ในอาเซียนสื่อของเวียดนามสื่อของอินโดนีเซียได้นำเสนอข่าวการจัดอันดับของชาติที่คว้าเหรียญทองหลังจากที่สื่อได้นำเสนอข่าวการจัดอันดับเหรียญทองก็เป็นที่น่าตกใจเมื่อเกือบทุกสื่อนะครับมีแฟนๆเข้ามากดหัวเราะเป็นจำนวนมากนะครับพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาทั้งฮาแล้วก็สะใจแฟนๆเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับโดยชาวอาเซียนคนแรกได้เข้ามากล่าวว่าโกงแบบน่ารังเกียจที่สุดเท่าที่เคยมีมา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทันสมัยมากกีฬาแต่ละอย่างต่างชาติที่เขาเจริญแล้วพากันงงคูณสองเข้าไปอีกความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเวียดนามได้เข้ามาตั้งคำถามว่ากีฬาโบกาตอคือกีฬาอะไรมีไว้เพื่อทำอะไรจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบเสริมว่าไม่มีใครดูซีเกมเพราะไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากลเดาว่าเจ้าภาพคงโกงแน่ๆฉันรู้แต่ ไอ เอฟ เอ็ม เอ หรือกีฬามวยไทย เจ้าของเม้นก็เลยเข้ามาตอบว่ามวยไทยเป็นสิ่งที่ดีและเป็นที่นิยมหลายคนชื่นชอบแต่ฉันไม่รู้จักโบกาตอหลังจบการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ใครจะรักกัมพูชาบ้างฉันไม่แน่ใจ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเขมรเคยได้เยอะที่สุดเก้าเหรียญทองแต่ครั้งนี้ได้ห้าเหรียญทองแล้วโกงไม่โกงก็คิดดูชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์ว่าทุกชนิดกีฬาแทบจะไม่เคยได้ยินเลยครั้งแรกที่เห็นกัมพูชาได้เหรียญทองเยอะขนาดนี้ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่าเขาเพิ่งจัดซีโกงครั้งแรกปล่อยให้เขาได้เหรียญทองเยอะๆหน่อยชาติด้อยพัฒนาก็แบบนี้แหละ ชาวเวียดนามเลยตอบต่อว่าประเทศนี้จะตกเป็นหนี้ของจีนหลังจากจบซีเกมครั้งนี้ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่าทุกประเทศบนโลกใบนี้จัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสานความสามัคคีต่อกันแต่ซีเกมครั้งนี้เจ้าภาพจัดกีฬาสร้างความร้าวฉานประจานความอัปยศของชาติตัวเองให้โลกได้รู้ได้เห็นถึงความไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรมไม่โปร่งใสนักกีฬาที่ได้เหรียญจากการโกงลึกๆในใจก็ไม่ภูมิใจมันคือตราบาปอยู่ในใจจนวันตายคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเมื่อไทยแพ้ในซีเกมก็เรียกว่าโกงเสื่อมเสียเมื่อไทยชนะก็เรียกว่านักกีฬาไทยแข็งแกร่งโกงคอร์รัปชันหรืออยุติธรรมไม่มีผิด ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าไม่แปลกใจที่จะเห็นพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของคนไทยเมื่อพวกเขาไม่ชนะประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่มีความละอายใจ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบอกเลยว่าไม่มีพลาดสำหรับรางวัลระดับหมู่บ้านไม่ว่าประเทศไหนจะเป็นเจ้าภาพอันดับสูงสุดของตารางเหรียญมักจะไม่ยุติธรรมในการแข่งขันสำหรับรางวัล ห้าสิบ ห้าสิบ ถือว่าเป็นของเจ้าภาพ คนต่อมาได้กล่าวว่าการแข่งขันระดับหมู่บ้านมันสนุกมากไม่ว่าประเทศไหนเป็นเจ้าภาพซีเกมประเทศนั้นย่อมมีเหรียญทองมากที่สุดในอันดับต้นๆคอมเมนต์ถัดมาครับได้กล่าวว่าเราเคยเห็นกัมพูชาอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางเหรียญรางวัลแต่ตอนนี้พวกเขากำลังแสดงโปรแกรมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งฉันดีใจที่เห็นฟิลิปปินส์อย่างน้อยอยู่ในสองอันดับแรกสำหรับตอนนี้หวังว่าจะรักษาตำแหน่งเดิมไว้โชคดีทุกประเทศในอาเซียนจากคอมเมนต์นี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าเจ้าภาพมักจะสร้างเกมกีฬาที่เป็นที่นิยมในประเทศของตนเองซึ่งประเทศอื่นยากที่จะเอาชนะได้จากนั้นชาวกัมพูชาก็เข้ามาตอบเพิ่มเติมว่าคุณเชี่ยวชาญการจัดซีเกมหรือเปล่าเหรียญทองเราได้มาจากหยาดเหงื่อเลือดและน้ำตาไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นเจ้าภาพหรือผู้เข้าร่วมคนต่อมาตอบเสริมว่านั่นดูเหมือนจะเป็นการเลือกปฏิบัติจะเป็นการดีกว่าถ้ากิจกรรมที่ใช้ในการแข่งขันเป็นกิจกรรมที่จะใช้แข่งขันในโอลิมปิกไม่ใช่การละเล่นพื้นบ้านหรือแบบดั้งเดิมของประเทศเจ้าภาพคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าซีเกมครั้งล่าสุดคว้าเก้าเหรียญทองครั้งนี้ไม่กี่วันต่อมาพวกเขาคว้าห้าเหรียญทองกัมพูชามีความก้าวหน้าอย่างมากโอลิมปิกครั้งหน้าได้ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เหรียญแน่นอนสุดยอดมากจากคอมเมนต์นี้มีคนเข้ามาตอบกลับว่าได้เปรียบในฐานะชาติเจ้าภาพและจากกีฬาพื้นบ้าน จากนั้นชาวกัมพูชาเข้ามาตอบว่าถึงผู้คนจะเกลียดชังเราก็มีอีกมากมายให้คุณเกลียดความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าส่วนใครที่ไม่ยอมรับชัยชนะของกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพโปรดสังเกตเกมรีเพย์เพื่อยืนยันเพราะแต่ละแมตช์จะมีการถ่ายทอดสดเราในฐานะเจ้าภาพกัมพูชาเล่นได้อย่างยุติธรรมไม่โกงและไม่ละเมิดกฎใดๆกัมพูชาสงบสติอารมณ์และเคารพในการตอบสนองเสมอแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่แสดงท่าทีเป็นศัตรูหรือก้าวร้าวก็ตามถึงพวกเราทุกคนกัมพูชาเพิกเฉยต่อข้อกล่าวหาและทำวันของเราต่อไปการตอบสนองต่อข้อกล่าวหามักจะทำให้สถานการณ์บานปลายและสร้างดราม่าโดยไม่จำเป็นจากคอมเมนต์นี้มีคนเข้ามาตอบกลับว่าโกงหรือไม่คุณจะเห็นผลลัพธ์ในซีเกมครั้งต่อไป ส่วนคนถัดมาครับตอบเสริมว่าสำหรับฉันไม่สำคัญเลยว่าคุณได้เหรียญทองเท่าไหร่ฉันเข้าใจดีว่าในฐานะประเทศเจ้าภาพมีข้อได้เปรียบในการใส่กีฬาแบบดั้งเดิมถึงตาคุณแล้วที่จะเก็บเหรียญทองให้ได้มากที่สุดด้วยความได้เปรียบในฐานะเจ้าภาพมันไม่ยุติธรรมใช่ไหมใช่มันไม่ยุติธรรมทุกประเทศเจ้าภาพในทุกซีเกมก็ทำเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าหากกัมพูชาได้เป็นเจ้าเหรียญทองในปีนี้ซีเกมควรที่จะถูกยกเลิกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเจ้าภาพจะอยู่ข้างบนเหมือนเดิมการแข่งขันกีฬาที่แท้จริงไม่ใช่ซีเกมแต่เป็นเอเชียนเกมและโอลิมปิกความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าจบเกมไทยน่าจะได้ที่หนึ่งมีเพียงไม่กี่ประเทศเช่นอินโดนีเซียเวียดนามมาเลเซียและฟิลิปปินส์ที่สามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกเมื่อพวกเขาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่าวิถีทางในการคว้าเหรียญทองมากมายของกัมพูชาคือการไม่ให้ประเทศอื่นเข้ามามีส่วนร่วมในกีฬานี้อย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาครับฉันดูซีเกมเหมือนดูหนังตลกในทุกๆสองปีไทยเวียดนามอินโดนีเซียอยู่ในอันดับต้นๆของการจัดอันดับไม่มีอะไรต้องโต้เถียงกันมากนักแต่ขอบอกว่าพื้นฐานด้านกีฬาของกัมพูชานั้นอ่อนแอมากพวกเขาแบนกีฬาโอลิมปิกหลายชนิดกีฬารวมทั้งเทเบิลเทนนิสไม่ให้เวียดนามไทยมาเลเซียเข้าร่วมการแข่งขันเขาจัดรายการกีฬาที่ฉันเพิ่งได้ยินมาอย่างเช่นหมากรุกที่เวียดนามได้เหรียญทองทั้งที่เวียดนามเพิ่งเรียนรู้เมื่อกัมพูชาประกาศแล้วทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์แสดงมุมมองต่างๆต่อการแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ร่วมพูดคุยได้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ